สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งหน้าไปไหว้พญานาคอีก EP หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะหมดแล้ว เดี๋ยวจะมี EP แต่งหน้าอื่นแล้ว เพราะว่าไม่จะแต่งหน้าอะไรแล้วตอนนี้ ก็มันเนาะเพราะว่า YouTube มันก็ไม่ให้ทำคอนเทนต์เดิมอะค่ะ มันไม่ให้ตั้งชื่อเนื้อเรื่องเดิมๆ แล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็เราก็หลังจากที่เราบำรุงลงแต่งหน้าลงบำรุงทุกอย่างต่างเรียบร้อยแล้วก็ลงรองพื้นนะคะ รองพื้นเราถ้าหน้าเราไม่ได้มีฝ้ากระอะไรมากมายก็ไม่ต้องลงหนานะคะบางๆพอ เบาๆ ใช้นิ้วเกลี่ยเร็วสุดค่ะอาจจะเลอะอะไรบางคนก็จะไม่ชอบอาจจะใช้ พับลงกดรองพื้นไปเลย นี่มีนะคะแต่ว่าไม่ใช้ ชอบใช้นิ้วกว่าเพราะคนนิ้วใหญ่เกลี่ยปรืดจบ2 ที 3 ทีก็จบ ถ้าไม่มีพับทำไงก็เนี่ยใช้มือรีดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตบกบอย่างนี้ก็ได้ค่ะใช้มือตบๆอย่างนี้ก็ทำก็ได้แต่ว่าจะมาสู้พับกดรองพื้นไม่ได้กดรองพื้นก็จะแน่นกว่าจะแน่กว่า ความแน่นอนก็จะดีกว่านะคะแล้วก็กด ปากก็กดลงพื้นเลยนะคะเวลาเราทาลิปสติกจะได้ติดสีก็จะได้ไม่เพี้ยนมากเพราะว่าขัดปากดำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเยอะจะเพี้ยนเยอะ บางทีทาลิปสติกไม่ติดอะไรเงี้ย มันติดแหละแต่มันเหมือนไม่ติด ก็ใช้รองพื้นกดมา รองพื้นเราก็ไม่ต้องหนามากมาคิ้วยังเป็นคิ้วอยู่จริงๆคือแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่า แค่นี้หน้าก็เนียนแล้วนะจริงถ้าคนไม่แต่งหน้าแค่ลงรองพื้นจริงหน้าก็เนียนแล้วแต่อาจจะดูมันนิดนึงนะคะ ก็ เราถึงต้องทาแป้งฝุ่นทาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน พอรองพื้นมันก็มีส่วนผสมของแป้งอยู่ แต่คือเวลาถ้าลงแป้งลงรองพื้นอย่างเดียวคือ มันก็ทำให้หน้าเรามันไงคือแป้งคือซับความมัน มันจะได้ทาอายแชโดว์ทาบลัชออน อะไรต่างๆมันจะได้ดูติด มันจะได้ไม่เป็นก้อน เพราะถ้าเรามันแล้วทาอย่างอื่นไปมันก็จะเป็นก้อนทาบลัชออนทาเนี้ยมันก็จะเป็นก้อนนะคะ มันก็ไม่สวย เขาลง shading นะคะ shading ลงทั้งหน้าเลยค่ะกรอบหน้าตรงนี้ยิ่งแนบต้องดีนะเพราะว่าเป็นผมหัวตรงเนี้ยหัวมันแหว่งเข้าไป แล้วก็ต้อง shading เยอะๆนิดหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ใช่ไหมว่าเป็นเริ่มมี shading หน้าเริ่มเรียวหน้าเริ่ม V shape แล้วแล้วก็มาลง ไฮไลท์นะคะ แต่งหน้าถ้าแต่งทุกวันไปเดี๋ยวมันก็อันนี้เองแหละ ก็เก่งก็ชำนาญเองก็รู้ มันก็เก่งขึ้นทุกวันคือเราทำซ้ำๆทุกวันแล้วก็เก่งขึ้นทุกวันนะคะ จมูกลืม การลง shading ก็คือลงตรงที่เป็นรอยริ้วรอย ลงเพื่อกลบเกลื่อนตรงที่เป็นริ้วรอยตรงที่เป็นรอยบุ๋มตรงที่เป็นรอยนูน มันจะได้เด่นขึ้นมามันจะได้เด่นตรงที่เป็นรอยบุ๋มไปมันก็จะเด่นมันก็จะไม่ดูบุ๋มมาก แล้วก็ต้องรอยนูนก็จะได้แบบมันจะได้แบบเด้งเด้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือน จมูกอ่ะมันจะได้ชัดขึ้นมาให้มันโด่งพุ่งอะไรเงี้ย แต่ถ้าใครไม่ชอบโด่งพุ่งก็ไม่ต้องทานะคะ อันนี้สำหรับคนชอบ จมูกเป็นสัน ถ้าไม่ชอบจมูกเป็นสันชอบจมูกบุ้ยวิแบนก็ไม่ต้องทานะคะ เสร็จแล้วก็ใช้รองพื้นเหมือนเดิมกดเหมือนเดิมนะคะ กดเข้าไปนะคะกดให้มันเนียนนะคะไม่ใช่กดให้มันหายก็ให้มันยังเป็นขาวๆอยู่เหมือนเดิมแต่คือให้มันเนียนๆให้มันเป็นก้อน นะคะ เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมหน้าเราก็จะเด้ง ตรงนี้จะขาวๆขาวพอจะลงเริ่มให้แล้วก็จะขาวๆสันจมูกก็จะขาวก็จะแยกขาวแยกดำเลยนะคะ ถ้าสันจมูกยังไม่พอเราก็ลง shading เพิ่มได้ค่ะ เอาถนัดเอาตามความพุ่งนะคะ แล้ว เราก็มาทาแป้งนะคะลงแป้งกัน นี่แป้งของเลบรอนนะคะ เสลนะคะลงแบบนิดๆหน่อยแค่แปะๆคือหน้าเราเนียนแล้วจากรองพื้นแล้วก็ลง shading ก็คือทำหน้าให้ดูมีมิตินะคะเสร็จแล้วแล้วก็ลงแป้งเพื่อซับความมันจริงๆแป้งคือความซับความมันไม่ได้ลงให้หน้าเนียนแต่คือมันก็ถ้าแป้งละเอียดก็ทำให้หน้าเนียนก็มีความช่วยเนี่ยที่จริงคือแป้งคือทำให้หน้าไม่ต้องมันไงคือให้รองพื้นเพราะรองพื้นจะมีส่วนของเป็นน้ำเป็นน้ำมันอยู่นะคะแล้วก็ใช้ตัวแป้งฝุ่นนะซับไปคือให้หน้าเนียนมากขึ้นแล้วก็หน้ามันจะได้ไม่มันนะคะ เสร็จแล้วก็ สีเขียวนะคะ แล้วก็ลงสีรองพื้นไปก่อนสีรองพื้นก็จะลงสีนี้แล้วกันนะคะ เขียนคิ้วก่อนลืม คิ้วนะคะค่อยๆลาก วาดโครงแล้วก็ระบายนะคะ เสร็จก็ใช้แปรงปัดค่ะ หัวคิ้วต้องอ่อนๆนะคะหัวคิ้วต้องอ่อนไหว เสรวนะคะเสรว ใช่ไหมตรงนี้จะเป็น มันเป็นรอยเขียนคิ้วถาวรเก่าถ้าอยากเนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะที่จริงแต่ว่าถ้าอยากลบก็คือใช้รองพื้นลบปุ๊บ กรีดไปแล้วคิ้วก็จะคมมากแต่ตอนนี้เขาไม่ได้ฮิตคิ้วคมอะไรขนาดนั้นเนาะเขาฮิตคิ้วธรรมดาธรรมดากลางๆคิ้วแบบซอฟคิ้วแบบ เขียนเสร็จแล้วก็ปัดมัสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามัสคาร่ามาปัด เนี่ย มัสคาร่าปัดขนตานี่แหละ ใช้ดี เห็นไหม ก็จะทำให้คิ้วดูเป็นเส้นมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็กำลังฮิตคิ้วแบบนี้ค่ะ คิ้วจะดูฟุ้งๆดูชี้ๆนะคะ เป็นสไตล์เป็นเทรนด์นะคะเราต้องเข้าใจว่าเทรนด์ตอนนี้คืออะไรนะคะเสร็จแล้วก็มาลงสีเขียวนะคะเนี้ย เวลาไปไหว้พญานาคก็ชอบใช้สีเขียวกันเพราะอะไรไม่รู้เพราะว่าอาจจะเป็นว่าเพราะพญานาคคืออยู่ในทะเลอะไรเงี้ย ผิวจะเป็นสีเขียวอะไรมรกตประมาณเนี้ย น้ำทะเลแล้วไม่รู้ก็อะไรโพสดาเขายังไงก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าไปขอแล้วขอความร่ำรวยจะรวดนะคะ ขอโชคขอราภให้ถูกหวย ในแถวนี้ปทุมก็มีนะคะวัดป่าคลอง11นี่คือดังมากนะคะ คนเยอะมากเพราะจริงวัดเนี้ยจริงๆเขาเป็นวัดปฏิบัตินะเขาไม่ใช่วัดที่จะมาอะไรหากินอะไรกับพวกนี้เขาเป็น แต่คือด้วยความที่ ถ้าใครเคยไปจะรู้ว่าพญานาคที่นี่สวยมาก สวยปัวปังมากองค์พญานาคสวยจริงๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยสวยสวยมากเป็นองค์พญานาคที่สวยแต่ไม่ได้ทำสีนะสีจะเหมือนสีปูนสีธรรมดานี่แหละจะมีพญานาคน่าจะอยู่ประมาณ4 6 6ตนเขาเรียก6ตนหรือ6อะไรก็ไม่รู้นะ ก็จะเป็นสีเดียวกันหมด มีเพชรพญานาคด้วยนะจริงๆวัดนี้อ่ะโอ้เลิศใครไม่เคยไปไปดูนะครับไปไหว้ไปขอพรคนไปเขาก็ขอพรก็ได้ถูกหวยเยอะมากก็ไปขอหวยเยอะมากแล้วก็รวยกันเยอะมาก นี่ไปครั้งเดียวแต่นั่งนานแล้วตั้งแต่อยู่ใกล้บ้านเนาะไม่ไปก็เชยอะไรเงี้ยเพื่อนเขาอยู่ที่ไหนเขาที่ไหนก็มาอะไรเงี้ย เราไม่ไปเราก็เชยใช่ไหมเราก็เชยสิเราก็เลยไป ก็มีที่ขอหวยมี ศาลเจ้าแม่ตะเคียนมั้ง เดี๋ยวจะไปทำมาให้นะคะ นี่ก็แต่งเบาๆเห็นไหมตาก็เสร็จแล้วสวยแล้วนะ สวยแล้วแค่นี้ก็สวยเลยจริงๆนะไม่ต้องอะไรเยอะแต่งหน้าไม่ต้องเยอะ ขอบตานะใช้ดินสอแขกเขียนง่าย ติดทนมาแต่ไม่รู้ว่าฝนตกมันจะเยิ้มหรือเปล่านะเหงื่อออกจะเยิ้มจะไหลหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่รู้นะต้องไปดูเองไม่เคยใช้นานแล้วแต่เป็นดินสอที่เขียนแล้วก็ติดง่าย ก็บอกแล้วมันบางอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าแพงจะดีเสมอไปอะของถูกของดีและไม่ถูกมีเยอะแยะ นะคะ ใครชอบธรรมชาติก็แต่งเบาๆปัดขนตาเบาๆซอฟๆ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วมาแล้วก็ ตาแล้วก็ได้แล้วค่ะตาแล้วก็เหลือแต่แก้มนะเบาๆซอฟๆนะวันนี้จะแต่งหน้าซอฟๆ เห็นไหมทาแก้มแป๊บเดียวแล้วก็ทาลิปสติกนะคะ ลิปสติกก็มีแต่ก้นๆหมดเลยตอนนี้วันเนี้ย เดี๋ยวดูก่อน ทาสีนี้ละกัน ของ พี่แคท ทาเป็นปากกระจับแบบนี้นะคะแล้วก็เม้มปากเอา ก็จบ เราก็ได้ลิปสติกที่ทาแล้วทาปากแล้วก็สวยแล้วปากแล้วก็สวยแล้ว มันแปดไปแล้วก็ใช้ทิชชู่นะคะเมมออก แล้วก็ทาลิป กลอสอันนี้สีส้ม จบเราก็ได้ปากแดงแล้วนะคะ สวยแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรแล้ว นะคะวันนี้ก็เราก็ขอลา คลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะคะขอให้แฟนคลับทุกคน พญานาคปู่ นาคายานาคี ปู่สิทโธย่าศรีปทุมมาอวยพร ประทานพรให้ FC ทุกท่านมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวดนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ